เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นของเรา ป่านนี้ นายกจินดาคงจะมอบให้กับ นะครับเพื่อที่จะให้เขาสร้างตึกสูงๆแล้วก็ดูแลทุกสุขของพี่น้อง ในเขตเทศบาลเรา เชิญนะท่านปลัดภูสิทธิ์ เราก็เคยเชิญ ผมนายกจินดาแล้วก็นะครับได้กล่าวอวยพร นะครับ ท่านแรกเป็นเลขา รอง สายชนชาวไทย ครบรอบในวันที่ 7 มิถุนายน ปานฝัน หัตถโกศล จะครบรอบในวันที่ 15 มิถุนายน คนที่
ท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ปลัดหัวหน้าส่วนราชการนะคะดิฉันก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนก็ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งสามนะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาขอให้สุขภาพแข็งแรง
เชิญนายกจินดา มอบเลยเนาะ ท่านแรกนะครบรอบวันเกิดวันที่ 7 มิถุนายน
ติดต่อเจ้าของได้ป่ะไม่รู้มีเบอร์เจ้าของป่ะ เออ แล้ว
หลายรอบแล้วหลายรอบ แล้วผม เดือดร้อน
ไม่เที่ยว